นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ จะได้กินแล้วจ้า จะได้กินแล้ว นี่นะจ๊ะ เล็กๆน้อยๆ จะได้กินแล้วจ้ะเพื่อนๆ ดกมากนะจ๊ะ ดกมาก ต้นนี้ก็ใกล้สุกแล้ว ดูจ้ะ ปลูกในกระถางก็ได้กินนะจ๊ะเพื่อนๆ ปลูกในกระถางก็ได้กิน กลิ่นหอม กลิ่นหอมออกเลยนะคะ กลิ่นหอมออกเลย ปลูกในกระถาง เห็นไหมคะ แค่2ต้นนี้ก็เหลือเฟือแล้วค่ะ พอเวลามันสุกก็กินแทบไม่ทันนะคะ นี่จ้า มาอวดกัน ปีนี้ปลูกไม่เยอะนะคะ อันนี้คือปลูกที่เขาเรียกอะไรนะ บังกงนะจ๊ะ บังกงหรือว่าเป็นที่เขาเรียกอะไรนะ หน้าต่างยื่นออกมานะจ๊ะ ปลูกตรงที่ยื่นออกมาชายคานะคะ ปลูก2ต้นนะ ก็ได้กินละ เดี๋ยวรอเขาโตนะคะ รอเขาสุกก่อน รอเขาสุกโตก็โตแล้ว ออกผลก็ออกแล้ว ถ้าใครอยากให้ลูกเขาออกเยอะๆนะคะ เด็ดไอ้ที่มันออกยอดมาเนี่ยค่ะ เด็ดออกไปเลย เพราะว่ามันใกล้เข้าหน้าใบไม้ร่วงแล้วนะคะ ก็เขาก็จะการเจริญเติบโตเขาก็จะน้อยลง แล้วก็บางทีก็อาจจะเขาเรียกอะไรอ่ะ อันที่มีอยู่อ่ะ มันก็จะโตช้า ถ้าเกิดว่าเราเก็บดอกเก็บยอดมันไว้นะ เพราะเขาจะโตไปเรื่อยนะคะ เลื้อยไปเรื่อย พวกยอดพวกเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวเด็ดทิ้งเลยค่ะ เด็ดทิ้ง แล้วก็เขาก็จะได้มาเลี้ยงไอ้พวกที่เขาออกดอกออกผล ไอ้ออกผลแล้วนะจ๊ะ นะ เนี่ยจ้ะ เด็ดทิ้งเลย ไม่ต้องเสียดายนะจ๊ะ เอาไว้แค่อีกช่อสองช่อก็พอ ไม่ต้องเก็บไว้เยอะ เนี่ยจ้ะ เพราะว่าที่สวีเดนเนี่ย ตอนเนี้ยลมแรง แล้วก็บางวันก็หนาวนะคะ กลางคืนยิ่งหนาว แล้วเข้าฤดูใบไม้ร่วงก็จะน่าจะประมาณเดือนหน้านะจ๊ะ ต้นไม้ก็จะชะงักการเจริญเติบโตแล้วนะจ๊ะ ก็ปลูกอะไรก็ไม่ทันกินแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดัดแปลงเอาจ้ะเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะ อ่ะ แน่จ้า ปลูกในกระถางก็ได้กินนะจ๊ะ ใครที่มีพื้นที่น้อยและเกี่ยงว่าอยู่บ้านอยู่แล้งกันเทศอยู่นู่นนี่นั่น แล้วไม่มีพื้นที่ทำดูนี่ค่ะ2ต้นก็ยังได้กินจ้า ซื้อเอาก็รู้นะคะว่ามันซื้อกินได้ แต่ มันมีความสุขทางใจจ้ะ ได้ออกกำลังกาย นิดๆหน่อยๆเดินมารดน้ำต้นไม้นะคะ มีความสุขที่เห็นเขาเจริญเติบโต คลิปนี้ยังไงก็ฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ